รักและจังหวะร็อก ปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ซีรีส์ใหม่ที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าจุดน่าสนใจที่สุดอยู่ที่ตรงไหน มาพูดถึง ลุค อิชิคาว่า กันเถอะ เขาพลิกบทบาทเป็นยมทูตอย่างไม่คาดคิดและนี่คือสิ่งที่ทุกคนมองข้ามไปเสมอ อัปเดต 5 ชั่วโมงที่ผ่านมา เผยแพร่ 33 นาทีที่แล้ว Rock and Soul จังหวะร็อก ปาฏิหาริย์รัก ซีรีส์แนว Drama Fantasy Coming of Age จากจูเวไนล์ยังไม่ทันเปิดตัวแต่กระแสก็ร้อนแรงแล้ว ช่อง 7 HD เพิ่งปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างฉบับ Coming Soon ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกับมุมภาพสวยๆ การตัดต่อที่น่าติดตาม และพล็อตเรื่องที่ดึงดูดใจทุกคนก็พากันคอมเมนต์ชมเชย โดยเฉพาะบทบาทยมทูตสุดหล่อของ 'ลุค อิชิคาว่า' ที่ทำให้ทุกคนถามกันว่าจะออนแอร์เมื่อไหร่ ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของรักและเพลงแต่ยังเป็นการสำรวจความฝัน และการเติบโตของวัยรุ่นอีกด้วยทีมนักแสดงที่มีความสามารถสูงเช่น 'ลุค อิชิคาว่า' กันเศรษฐพงษ์ เจนกุลจิรานัทหนูดีบุญญาพร วิวิทวิวิท และไมตี้ธีรเดช พร้อมกับดาวรุ่งจากช่อง 7 HD ที่มาเสริมความสนุกให้ครบถ้วน ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการพลิกบทบาทของ 'ลุค อิชิคาว่า' ที่ทำให้เราได้เห็นด้านใหม่ๆของเขา ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกประหลาดใจแต่ก็น่าติดตามอย่างมาก แต่คุณคิดยังไงการเลือก 'ลุค อิชิคาว่า' เป็นยมทูตในซีรีส์นี้เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องหรือไม่ หรือคุณคิดว่าบทบาทนี้ควรไปให้นักแสดงคนอื่น มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ ซีรีส์นี้จะเปิดตัวเร็วๆนี้และเราไม่อาจพลาดได้เลย